สวัสดีครับผมโมวานะครับ ตอนนี้อยู่กับคลิป Unturned นะครับ มีคน request มาก็จัดให้ครับ ความจริงก็คือเล่นเกมนี้บ่อยครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรเพิ่มนะครับ ที่วางแผนไว้ก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็ครับ ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับ ตอนนี้ให้ดู คืนที่ดาวเต็มฟ้าฉันจินตนาการเป็นภาพเธอละเมอไปไกล จบครับ ไป วันนี้สมมุติฐานนะครับก็คือว่าตามแต่มันมืดอะเราสว่างกว่านี้ไหมไม่เป็นไรเนอะทนได้เนอะก็ทุกคนก็เคยเล่นมืดๆกันแล้วนะครับ ครับ วันนี้นะครับก็คือจะลองดูว่าเก็บของให้หมดไปอีกหมู่บ้านหนึ่งอะไม่ครับเพิ่งอัดครับเพิ่งอัดตอนครับเนี่ยครับเอาเอาต่อนะครับเรามาคุยกันต่อนะครับก็สมมุติฐานก็คือว่าถ้าเก็บของให้หมดแล้วกลับมาเนี่ยแน่นอนว่ามันเกิดแต่อยากรู้ว่าไปไกลแค่ไหนแค่นั้นเองเดี๋ยวจะลองเก็บตรงนี้ให้หมดแล้วก็ไปที่หมู่บ้านเอ้ยไปที่สะพานนะครับโอเคนะครับเก็บทุกอย่างยังไม่ได้เคลียร์ซอมบี้นะครับยังไม่ได้เคลียร์ซอมบี้เก็บทุกอย่างนะครับเก็บทุกอย่างเก็บทุกอย่างอ้าวพังพอดีแย่รุยโค้เดี๋ยวจะลองไปถึงตรงสะพานนะครับว่าของมันจะเกิดหรือเปล่าเกิดในที่นี้ก็ก็คือแน่นอนมันต้องเกิดอยู่แล้วแต่เราอยากรู้ว่ามันจะเกิดทั้งหมดหรือว่าจะเหลืออะไรเงี้ยนะครับตตอนนี้ก็ใช้เนี่ยนะครับปืนในเนี้ยแต่ว่าใส่กริปที่เป็นขาทรายนะครับ ได้มีโอกาสถามเพื่อนที่เป็นตำรวจว่า ระหว่าง กริปแต่ละอันเนี่ยทำให้ความแม่น ต่างกันหรือเปล่า สิ่งที่เพื่อนตอบมาก็คือ แล้วแต่ถนัดว่ะ อันนี้คือในความเป็นจริงนะ คือกริปมีหลายแบบนะ สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม เป็นแบบที่เราเห็นบ้าง นู่นนี่บ้าง อะไรเงี้ย เดี๋ยวค่อยไปทิ้งตรงนู้นนะครับ ทิ้งปืน อะดรีนาลีนเก็บไว้ก็ได้ ทิ้งกางเกงนะครับ <coughs> ถ้าเป็นเคมไลท์นี่ซอมบี้ไม่ alert นะครับ แต่ว่า ถ้าเป็น flare นี่ มันจะวิ่งตามไปดูเลยแหละ เคมไลท์คือ คืออะไรล่ะ คือสารเคมีที่ส่องแสงเป็นฟอสฟอรัสอะไรเงี้ย มันคือฟอสฟอรัส เวลาเราเขย่าหรือเราหักมันเนี่ย มันก็จะ มีแสงขึ้นมานะครับ อันจริงๆก็ขายประมาณ แล้วแต่ แล้วแต่คุณภาพ มันมีทั้งคุณภาพแบบอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง อยู่ได้ครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ย แบบที่พวก เด็กที่ใช้ในงานคอนเสิร์ตอะ เคยเห็นปะ ที่เป็นแสงๆอะ กำลังคุยกับคนที่บ้านเรื่องเคมไลท์ เออ ของ ของเริ่มกลับมาเยอะแล้วนะ ทอช ไม่ใช่ ไซเลนเซอร์ ไซเลนเซอร์นี่ก็เก็บได้หลายอันแล้วนะ เออ ผมยังไม่มีเกราะเลย ใส่ซะ ตอนนี้เปลี่ยนชุดนะครับ เป็นเขียวทั้งตัวเนี่ย นาโต้ แม็ก มันมีวิธีทำให้เร็วกว่านี้ไหมอะ เวลาเปลี่ยนแม็กเราให้แบบไม่ร่วงอะ ใครมีวิธีก็บอกด้วย แชร์ประสบการณ์กันเนาะ ปืนเกะกะนะครับ Maple Stick คืออะไรที่ไม่ใช้อ่ะ เกะกะทั้งหมดนะครับ ไอ หาจุดไม่เจอ เบรก จะเข้มไล่ เอ่อ red dot ทำไม landmine นะครับ โอ้โห รถเหยียบนี่เด้งเลยนะ landmine เนี่ย เลือดรถไม่กลัว กลัวที่เลือดแบบ เฮ้ย อันนั้นขึ้นยัง ยัง อันนี้เก็บนะครับ อันเนี้ย ไม่เก็บดีกว่า โอ้ ขาไม่หักนะครับ กลัวขาหักเหมือนกัน โค โคจะยิงแรงกว่าบาเลต้าใช่ไหม โคจะยิงแรงกว่าบาเลต้า ครับ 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 สวัสดีครับ งงใช่ไหมว่าอะไร กำลังคุยโทรศัพท์ไปด้วยนะครับ Red Dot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  นี่แพงนะ ของแท้อะ ของที่เขาใช้จริงๆอะนะครับ โอเค ตอนนี้ของหมดแล้ว ซอมบี้เริ่มเกิดแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราขับรถไปที่สะพานนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้รถคันนี้เท่าไหร่ ถ้าว่าโดยหลักการเนี่ยมันน่าจะเกิดแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวขอเวลาเก็บของตรงนี้นะ จะได้ไม่เป็นการแบบว่า เฟก โอ้ อ๋อ อันนี้คือยิงไม่หมดไง ซึ่ง เจอเป็นสิบอันแล้ว แต่ยังไม่เจอ military เลยนะ เต็ม ดรอปเรื่อยเรื่อย มาเรียงเรียง ใครร้องต่อได้แสดงว่า แสดงว่าไม่มีอะไร <laughs> โอ้ เขาบอกว่าถ้านอนแล้วมันจะไม่ไอ้นี่นะ ก็สะบัดเหมือนเดิมมาแหละ นอนเพราะเราใส่ขาทรายไง แต่ก็สะบัดนะไม่ใช่นะ สรุปทฤษฎีนี้เป็นทฤษฎีที่ผิดนะครับ ดังนั้น อืม แต่รู้สึกว่าใส่ ใส่กริปเนี่ยมันจะ มันจะไม่สะบัดใช่ไหม แต่ก็ไม่รู้อะนะครับ ไป ไปกัน เมืองด้านนู้นยังไม่สร้างนะ ก็หวังว่าผู้ ผู้พัฒนาเกมก็จะ สร้างเมืองใหญ่ๆมากกว่าเดิมอะนะครับ เราได้มีอะไรเล่นกันเยอะๆเนาะ ไปดูกันว่า ที่ เอ่อ military base นะครับ army base ของจะ กลับมาหรือยังนะครับ สปอนกลับมาหรือยัง สำหรับซอมบี้ก็น่าจะสปอนแล้วอะนะ ไปชนทำไม ลองดูบนโต๊ะนะครับ อ้อบนโต๊ะ สปอนนะครับ นี่เห็นเลย อันนี้น่าจะเป็น drop นะครับ drop มาจากซอมบี้ ที่ ฆ่าตายไว้ ต่อไปครับไอ ไม่ spawn ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ถ้าเราไปให้ไกลกว่านี้นะ ก็น่าจะ spawn เยอะกว่านี้ เราขึ้นไปดู บน ตรงนี้นะ หอสังเกตการณ์ สปอน อย่างเดียว ลูกกระสุนของโคนะครับ โคหรือบาเลต้า โคมั้ง ไม่แน่ใจ อ่า spawn นะครับ spawn โบ น็อต อ่า spawn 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 เอ่อ กลับมา ถ้าเราไปใกล้ก็ เปอร์เซ็นต์การ spawn ก็ไม่ได้เยอะ เหมือนการออกแล้วเข้าใหม่นะ การออกแล้วเข้าใหม่คือ spawn แล้ว spawn ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สำหรับวิธีการนี้ก็คือ เอ่อ ดีกับการ เอ่อ เล่น multiplayer นะครับ คือพอเราเก็บนี่เราก็ออกไป คล้ายๆกับเจออีกแล้ว สเปนเซอร์ เหมือนการเล่น DayZ นะครับ พอเรารื้อบ้านหลังนี้เสร็จแล้วก็เราก็เดินหายไปสักสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็กลับมาใหม่ ของก็จะ spawn มานะครับ เยอะอะ เก็บไว้ทำไมอะ ปืนโคออกกลิปนะครับ หมูหมู ทีนี้ก็เหมาะกับการมาล่าสัตว์เหมือนกันนะ เห็นกวางเห็นหมูเกิดเยอะ ใช้ได้เลยแหละ ถ้าเดินวนตรงนี้นะครับ กับสะพานก็น่าจะ แป๊บเดียวนะครับ ในการ อ๋อ ตรงนี้ไม่สปอนนะ เออ อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ การสปอนเพิ่มขึ้นมาหลังจากที่เราวิ่งไปสะพานแล้วก็วิ่งกลับนะครับ น่าจะเกี่ยวกับระยะเวลากับ ระยะทางที่เราห่างด้วยนะ ผมก็ไม่เคยนั่งจ้องนะว่า นานแค่ไหนมันถึงจะสปอนขึ้นมา ก็ไม่รู้ว่า จะ จะยังไงนะครับ ที่ใส่อยู่ไม่ใช่ชุด นินจานะครับ ใส่ ใส่ชุดทหารนะ ชุดทหารสีเขียวอะ สโคป คูณหก ครบรอบพอดีนะครับ อ่า ไม่สปอนนะครับ สี่เสา ออกสองก็ เอ่อ ขออนุญาตวาง อันนี้นะครับ จะ จะ ทำให้เราได้รู้ว่านะครับ ถ้าเราจะหาของเนี่ย ใช้วิธีการ เข้าออก ดีกว่านะครับ จะ จะเร็วกว่านะ จะเร็วกว่าการวน วนหมู่บ้าน เข้าใจวนใช่ปะ วิ่งวนรอบแมปอะไรเงี้ย นะครับ เอ่อ สำหรับ sniper ก็ แน่นอนทุกคนอยากได้ sniper นะ เหมือน เหมือนที่เคยบอกไว้ในคลิปไหนไม่รู้ว่าหมู่บ้านตรงนู้นน่ะ ก็ spawn นะครับ แล้วก็คนไม่ได้เยอะมากด้วย หรืออาจจะเยอะก็ไม่รู้ ผมก็ไม่เคยเล่น multi นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ที่ตั้งสมมติฐานไว้ว่า spawn แค่ไหนนะครับ สรุป เอ่อ ไม่เป็นที่พอใจนะครับ อยากให้มัน spawn เยอะกว่านี้ด้วยซ้ำนะ ถ้าเป็นที่พอใจก็คืออย่างมากก็เข้ามา กลับมาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ น้อยนะครับ แต่ระยะทางก็ไม่ไกลนะ แค่ตรงสะพานนะครับ โอเค ผมว่าวานะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ เดี๋ยวจะลองมาทำ spawn อีก แต่ว่า ทำคลิปเดียวกันไม่ได้ เพราะว่ามันจะระยะเวลานานนะครับ ตัดไม่เป็น <laughs> ครับ ผมวาวานะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ